เจ้าตอนนี้นะเจ้าโอเด็ต70แล้วก็ปีเตอร์คุณปีเตอร์ Say hello
Hallo, สวัสดีครับ
เราจะไปโรงพยาบาลนะเจ้าตอนนี้จะโอเดตกับปีเตอร์จะไปโรงพยาบาลนะเจ้า จะไปรับน้องสกายกลับบ้านนะเจ้า แล้วก็น้องเด่นนภาก็มาตุยเนาะมีเด่นนภาโอเดตปีเตอร์จะไปรับน้องสกายที่โรงพยาบาล คาเคนเฮาส์นะ
Ja, ja,
บิงเงนโฮม
ja.
กลับบ้านนะเจ้าไปตุยกันมาเจ้า
Das war wo ist denn Keine Platz.
ทำเนี่ย
Ja, musst du nachher schneiden alle.
เนี่ย ถึงโรงพยาบาลแล้วรถต้นสวัสดีเจ้า มารับน้องสกายเจ้า หุยก็ เป็นไงพ่อครับคุณหมอ ลืมก่อน โอ้ไม่ถึงวันแล้วก่ะ เขาไปหาแกกันได้ก่อน ปิกบ้านเฮาเนาะ
ได
ปิกบ้านเฮาเนาะ
้ มาลูกปะ
อยู่นี่กินข้าวบะลำกาคุณหมอใจดีก็ลูก คุณหมอใจดีก็ให้เมื่อบ้านนะลูกแหละ
อื
ให้เมื่อบ้านกาปิกบ้านเฮาเนาะ
มอืมอืม
Jetzt haben die.
ใต้หัวนี่อย่างมาให้เมื่อบ้านกา เปิ้นบอกให้นอนโตยลูกเปิ้นเว้นระยะห่างนอนเฝ้าก็ได้นะลูกเนอะ เปิ้นให้ อยู่นี่
Früher war der hier in kleine Box getan.
เนี่ย อย่า must keep for protect for the wound
Ja, weil, warum nicht die große hier?
อืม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 
เมื่อบ้านเนาะเนาะ อะไรหาบ้านกาจะมาหาตะวาไปได้มาสักกามเนอะ โอเค want to go back home
Hier.
สกายอ๋อให้เมื่อบ้านละลูกแหละ อันนี้ใส่ไว้ก่อนที่เป็นแผลนี่เด่นอ่ะ
เจ้า
มือออกเพื่อ อ๋อเดี๋ยวได้ไปบ้านแล้วลูกจะได้ไปบ้านแล้วเดี๋ยวคุณหมอแน่นะขอมือด้วยเหรอ เมื่อบ้านเฮาเมื่อบ้านเมื่อบ้าน เมื่อบ้านเฮาบ้านเฮาบ้านเฮา บ้านเฮาได้เมื่อบ้านเฮาแล้วเนอะ เมื่อบ้านเฮาเมื่อบ้านเฮา เมื่อบ้านเฮาลูก นี่อย่างมะม่วนก็ยุงบ้านมะม่วนกะเมื่อบ้านละลูก
Ja, komm, den brauche jetzt.
เมื่อบ้านเฮา ไว้ถึง ด็อกเตอร์ไป
Ja.
อ่า เอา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  รอแป๊บครับ ไอ้หยัง ไอ้บัดสบายอ่ะลูก ก็ไอ้บัดสบายอ่ะลูก ไอ้บัดสบายอ่ะครับไปเดี๋ยวเรากลับบ้านเรา เดี๋ยวเราปิกบ้านนะไอ้เนาะเออเออเออ เออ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 หูละหูละ ไหนเอามือขึ้นเด็ดละมือขึ้นเด็ดละ มือขึ้นเด็ดละมือขึ้นเด็ดละโอ้ ครับครับครับหูละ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  หูแล้ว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 ไปเดี๋ยวมารับ โอเค ไอ้หลอกกำเดียวไอ้หลอกกำเดียวลูกไอ้หลอกกำเดียว